มาแน่ ด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติประกาศแจ้งเตือนด่วนขณะนี้ ด้านอุตุประกาศเตือน 43 จังหวัดรับมือฝนฟ้าคะนอง 30 พฤษภาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเที่ยงของวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้จนถึงเมื่อเช้านี้มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนลดลงหรือบริเวณพื้นที่ไหนก็ยังมีฝนตกอยู่อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับซึ่งในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางได้พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้รวมถึงอ่าวไทยนะครับจะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมนะครับบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีกำลังปานกลางโดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้นะครับจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนจะเกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่จะเน้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายลำพูน น่าน พะเยา ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชรจากการพัดนำความชื้นเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วน ฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ 20% ของพื้นที่เน้นเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับจากการพัดนำความชื้นเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของภาคกลางนะครับ ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับ อาจจะมีที่อุทัยธานี นครสวรรค์ ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของภาคตะวันออกนะครับ ในวันนี้จะมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนนะครับ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากนะครับจะเน้นบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ โดยนะครับ ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ฝนฟ้าคะนองลดลงนะครับเหลือ 20% ของพื้นที่ ส่วนมากนะครับจะมีตกได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ จะเน้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ต่อไปภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะเน้นบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง โดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ และตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร ต่อไปนะครับจะเป็นประกาศกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ในเรื่องของการแจ้งเตือน ประกาศกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ เรื่องแจ้งเตือนระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงอย่างฉับพลัน ด้วยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงนะครับ พบว่าระดับน้ำจากสถานีจิ่งหงลดลงอย่างฉับพลัน เนื่องจากมีการปรับลดลงของการระบายน้ำจากเขื่อนจิ่งหง สาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงวันที่ 28-29 พฤษภาคม 2564 จากเดิม 2,525 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลดลงเหลือ 1,854 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลดลง 671 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนในด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้ประเมินระดับน้ำในแม่น้ำโขง เนื่องจากการลดลงของการระบายน้ำของเขื่อนจึงหง จึงออกประกาศแจ้งเตือนผลกระทบที่จะเกิดขึ้นดังนี้นะครับ 1. ช่วงเหนือเขื่อนชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บริเวณสถานีเชียงแสน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย คาดการณ์นะครับ ระดับน้ำจะลดลง 80-100 เซนติเมตร ในช่วงวันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2564 2. ในช่วงท้ายเขื่อนชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บริเวณอำเภอเชียงแสน จังหวัดเลย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร และอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ระดับน้ำมีแนวโน้มลดลง โดยขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนชัยบุรี ทั้งนี้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ขอให้จังหวัดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง โปรดประชาสัมพันธ์ สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงนะครับ และแจ้งเตือนให้ประชาชนที่สัญจร และประกอบกิจกรรม ในบริเวณแม่น้ำโขง รวมทั้งผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณ 8 จังหวัด ริมฝั่งแม่น้ำโขง ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และเตรียมการเฝ้าระวัง ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงอย่างฉับพลัน จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสาร และประกาศจากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ มาประกาศแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่านะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้ 12 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยนะครับกลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงนะครับบริเวณภาคใต้ โดยนะครับในวันนี้จะเน้นบริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทย และนะครับบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงใต้ตอนล่าง แต่จะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับในวันนี้ขอให้เตรียมรับมือฝนตกหนักกันเลยนะครับบริเวณภาคใต้ ส่วนนะครับฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง จะเน้นด้านตะวันตกของประเทศไทย นอกนั้นนะครับอาจจะมีแต่จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยนะครับและอาจจะมีปานกลางได้ในบางพื้นที่นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับผมในวันนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ แต่ปริมาณฝนจะลดลงนะครับในช่วงนี้ รวมถึงนะครับพื้นที่ตกก็จะลดลง แต่ก็ยังมีตกเกิดขึ้นได้นะครับ มีลักษณะของการกระจายต่อไปนะครับ เราจะมาคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โดยในวันนี้ จากการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับ ปริมาณฝนจะเน้นนะครับทางด้านตะวันตกของประเทศไทย ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ ส่วนภาคอีสานมีฝนได้เล็กน้อยนะครับ มีลักษณะของการกระจายตัวในบางพื้นที่นะครับในวันนี้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ